สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ เรื่องมันเริ่มที่หมู่บ้าน Green Ox ซึ่งจริง ๆ ก็ไม่ใช่เมืองอะไร แต่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เราเจอกับฮันลี่ เป็นเด็กผู้ชายอายุสักสิบขวบ ผิวคล้ำๆดูธรรมดาธรรมดาค่ะ
ครับ เขาเดินทางมากับลุงสาม หรือที่คนแถวนั้นเรียกว่าเจ้าอ้วนหัน
อ่า ใช่ค่ะ เจ้าอ้วนฮันนี่เป็นเจ้าของร้านอาหารเซียงชุนด้วยนะ เป็นร้านอาหารแห่งเดียวเลย นอกจากโรงเตี๊ยมในหมู่บ้านนั้น
เขาเดินทางกันมาเหนื่อยเลยสามวันเต็มๆ ไม่ได้หยุดพัก
ค่ะ เดินทางมาไกล จุดประสงค์ก็คือเอ่อพาฮันลี่มาพักรอที่นี่แหละค่ะ
รออะไรเหรอครับ
รอกำหนดการทดสอบนะคะ การคัดเลือกศิษย์สายในของสำนักเจ็ดเร้นลับ
อ๋อ สำนักเจ็ดเร้นลับนี่เอง
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเจ้าอ้วนฮันจะต้องใจกับเรื่องนี้มากเลยนะ พอมาถึงก็จัดแจงให้ฮันลี่พักในห้องส่วนตัว
อยู่ในลานด้านหลังร้านอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็กำชับอย่างดีเลย แบบว่าไม่ให้ออกไปเดินเล่นนอกลาน กลัวหลงทางเอา
อืม ก็คงเป็นห่วงหลานหรืออาจจะรู้ว่าข้างนอกมันวุ่นวาย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ฮันลี่ก็พักผ่อนกินข้าวที่คนรับใช้เอามาให้ แล้วก็ใช้เวลาสองวันทำความคุ้นเคยกับลุงสามที่แวะมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับ จนกระทั่งวันที่ สาม มีอะไรเกิดขึ้นครับ
วันที่สามหลังอาหารเย็นพอดีเลยค่ะ ก็มีรถม้าคันหนึ่งมาจอดหน้าร้าน
รถม้า
ใช่ค่ะ เป็นรถม้าสีดำดูเงาวับเลย ที่สำคัญคือมีธงประดับอยู่ด้วย
ธงแบบไหนครับ
เป็นธงสีดำค่ะ แล้วตรงกลางธงเนี่ยมีรูปสามเหลี่ยมสีแดง แล้วก็มีอักษรสีเงินเขียนว่าเร้นลับ
อ๋อ ชัดเลย นี่คือสัญลักษณ์ของสำนักเจ็ดเร้นลับที่ว่านั่น
ถูกต้องค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของสำนัก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสองขุมกำลังใหญ่ในแถบนั้นเลยนะคะ
พอพูดถึงสำนักเจ็ดเร้นลับเนี่ยเออพอจะเล่าประวัติคร่าวๆได้ไหมครับว่าเป็นมายังไง
ได้เลยค่ะ จริง ๆ สำนักนี้มีประวัติยาวนานนะ ประมาณ สองร้อย ปีได้ เดิมทีชื่อสำนักเจ็ดสุดยอด
โอ้โห เจ็ดสุดยอด
ใช่ค่ะ ก่อตั้งโดยปรมาจารย์ชื่อเจ็ดสุดยอดนี่แหละ เคยยิ่งใหญ่มากนะ ในแคว้นจิงกับแคว้นชูเลย
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
คือพอผู้ก่อตั้งเริ่มล้มป่วย อำนาจก็เสื่อมถอยลงค่ะ ก็เลยโดนคู่แข่งเอ่อรุกรานขับไล่ออกจากเมืองหลักของแคว้นจิงไป
อ๋อมีคู่แข่งด้วย
มีค่ะสำคัญเลยคือแก๊งหมาป่าดุร้าย แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น คือพอโดนขับไล่เมื่อร้อยปีก่อน สำนักก็เลยต้องย้ายมาตั้งหลักใหม่ที่นี่แหละค่ะ
ที่หุบเขาสายรุ้งสวรรค์
ใช่ค่ะ เป็นที่ที่ค่อนข้างห่างไกล ก็เลยกลายเป็นขุมกำลังระดับท้องถิ่นไป คุมหมู่บ้านหลายแห่ง รวมถึงหมู่บ้านกรีนออกนี่ด้วย ตอนนี้มีศิษย์อยู่ราวๆ สี่พัน คน
ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่นะครับ สี่พัน คน แล้วคู่แข่งที่ว่าเมื่อกี้คือใครนะครับ
อ๋อ แแก๊งหมาป่าดุร้ายค่ะ เดิมทีเป็นแค่กลุ่มโจรบนหลังม้านะคะ แต่ว่าโหดเหี้ยมมาก
ครับ
พวกนี้ก็คุมหมู่บ้านเหมือนกัน แต่คุมเยอะกว่าสำนักอีก แต่การบริหารจัดการอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองกลุ่มนี้เป็นยังไงครับ
ก็ขัดแย้งกันมาตลอดละค่ะ คือแก๊งหมาป่าดุร้ายเนี่ย อยากจะยึดครองอาณาเขตที่มันอุดมสมบูรณ์กว่า ซึ่งเป็นของสำนัก
อ๋อ ก็เลยต้องปะทะกันเรื่อย
ใช่ค่ะ นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สำนักเจ็ดเร้นลับต้องรับสิทธิ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ กลับมาที่หน้าร้านอาหารตอนนั้นหน่อย คนที่ลงมาจากรถม้าคือใครครับ
คนที่ลงมาเป็นชายผอมๆค่ะ อายุราวๆสี่สิบ ท่าทางดูคล่องแคล่วว่องไวมาก ชื่อผู้คุ้มกันหวัง
เขาดูคุ้นเคยกับโจอ้วนหันนะ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนรู้จักกันดีเลย พอเข้ามาในร้านเจ้าอ้วนหันก็ทักทายอย่างนอบน้อมมาก
ครับ ผู้คุ้มกันหวังว่าไงบ้างครับ
ๆ ผู้คุ้มกันหวังก็บอกว่าเอ่อที่ต้องมาด้วยตัวเองเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เส้นทางไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคำสั่งจากผู้อาวุโสด้วย ให้เสริมการป้องกัน
อ๋อ แล้วเขาก็ถามถึงฮันลี่
ใช่ค่ะ ถามถึงเด็กที่เจ้าอ้วนฮันอยากจะเสนอชื่อก็คือฮันลี่นั่นเอง
แล้วก็มีฉากสำคัญตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเจ้าอ้วนฮันแอบยื่นถุงเงินให้ผู้คุ้มกันหวัง ถุงดูหนักๆเลยนะ
ผู้คุ้มกันหวังก็รับไว้
รับไปค่ะ ไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธอะไร
อืม หลังจากนั้นท่าทีเขาเปลี่ยนไปไหมครับ
ก็ดูผ่อนคลายลงนะคะ รับปากว่าจะดูแลฮันลี่เป็นอย่างดีเลย ระหว่างเดินทางกลับสำนัก
แล้วก็รีบไป
ใช่ค่ะ บอกว่าใกล้ค่ำแล้วต้องรีบออกเดินทาง
ครับผม ก็เท่ากับว่าการเดินทางของฮันลี่สู่สำนักเจ็ดเร้นลับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วจริง
ถูกต้องค่ะ จากหมู่บ้านกรีนออกซ์มุ่งหน้าไปกับผู้คุ้มกันหวัง สู่สำนักเจ็ดเร้นลับ ถือเป็นจุดเริ่มต้นบนเส้นทางของผู้ฝึกตนของเขาเลย
ๆ เป็นการเริ่มต้นที่น่าสนใจทีเดียว จากหมู่บ้านเล็กๆ สู่สำนักที่ดูจะมีทั้งเรื่องราวเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ ฮันลี่กำลังจะก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ ที่ดูจะซับซ้อนกว่าที่เคยเจอมาเยอะเลย
ครับ ก็เป็นการเปิดฉากที่น่าติดตามต่อไปนะครับ
ค่ะ ว่าเด็กชายธรรมดาคนนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างในสำนักแห่งนี้